สวัสดีครับ กระแสไทยลีกวันนี้วันพฤหัสบดีที่ 26 มิถุนายน 2568 นะครับ วันนี้เป็นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกฟุตบอลฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพนะครับก็เดี๋ยวจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์กันละเอาไปดูกันที่คู่แรกวันนี้จะเป็นคู่ตี 2นะครับก็จะเป็นนัดสุดท้ายในกลุ่ม G ยูเวนตุสนะครับจะเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้จ่าฝูงกับรองจ่าฝูงนะครับสำหรับคู่นี้ ยูเวนตุส2นัดชนะรวดนะครับเข้ารอบเรียบร้อยก็มีชนะอัลไอไป 5-0 แล้วก็ชนะวีดัดไป 4-1 เกมนี้แย่งแชมป์กลุ่มกันโดยตรงเลยครับกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็จะมาในระบบ 3-4-3 วันนี้เป็นมิเคเล่ ดิกอริโอนะครับยืนเฝ้าเสาแนวรับมีลอยเคลลี่นะครับนิโคโรซาโวน่านะครับปีแอร์คารูลูมิดฟิลด์จะเป็นอัลเบโตคอสตานะครับเวสตันแมคเคนนี่เคเบรนตูลามนะครับอันเดียคัมเปียโซนะครับแล้วก็แนวรุกจะเป็นฟรานซิโกคอนไซเซาเคนันยูดิสนะครับแล้วก็โคโรโมนี่ยืนเป็นหน้าเป้านะครับทีนี้มาดู เรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมดังจากอังกฤษชนะรวดมา2เกมติดเช่นกันเกมนี้ก็เข้ารอบไปแล้วนะครับชิงอันดับ1กันเท่านั้นผลงานก็คือมีชนะวีดัดไป 2-0 แล้วก็ชนะอัลไอไป 6-0 เกมนี้ก็น่าจะจัดเต็มครับเป็นแมตช์ที่ต้องบอกว่าน่าดูอีกแมตช์หนึ่งก็จะมาในระบบ 4-1-2-3 ผู้รักษาประตูเป็นสเตฟานออเตกานะครับแนวรับเม รายานนัวลี่นะครับชอสโกกอร์ดิโอมี <coughs> อับดุลโคไดคูชาคอฟนะครับแล้วก็มีมานูเอลอาคันจี มิดฟิลด์จะเป็นนิโก้นะครับมีอิลคายคุนโดกันนะครับมาเตอุสนูเนสแนวรุกจะเป็นคูเดโออิเชเวลี่นะครับเบอร์นาโดซินวาแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นเฮอริงฮาแลนด์ก็น่าจะสตาร์ทเป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับการพบกันของคู่นี้ 5 ครั้งหลังที่เจอกันมาเป็นยูเวนตุสที่ชนะไปได้ 3 ครั้งเสมอ 2 ครั้งไม่เคยแพ้ แมนเชสเตอร์ซิตี้เลยใน 5 เกมหลังที่เจอกันนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะซึ่งก็เป็นยูเวนตุสที่ชนะไป 2-0 เกมนี้เนี่ย กระแสจากต่างประเทศเนี่ยเขาก็มองว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงดูเป็นต่อทางด้านยูเวนตุสอยู่นิดหน่อยนะครับผมมองว่าคู่นี้มันเบียดคู่ขี้สูสีเลยออกได้ 3 หน้านะครับผมก็ยังชอบยูเวนตุสนะด้วยสถิติที่เจอกับแมนซิตี้มักจะทำได้ดีแล้วก็ช่วงหลังก็ผลงานดีนะมีสิทธิ์ที่จะลงเอยด้วยผลเสมอค่อนข้างสูงนะครับคู่นี้ผมชอบยูเวนตุสนะครับ คู่ถัดมาก็เวลาเดียวกันกลุ่มเดียวกันก็คือกลุ่ม G ตี 2นะครับวีดัดเจอกับอัลไออาบูดาบีวีดัด2นัดก็แพ้รวดตกรอบเรียบร้อยครับมีแพ้แมนซิตี้ 0-2 แล้วก็แพ้ยูเวนตุส 1-4 เกมนี้ก็ชิงอันดับ 3 กับทางด้านของอัลไอนะครับเล่นเพื่อศักดิ์ศรีแล้วนะสำหรับเกมนี้ก็คาดว่าจะมาในระบบ 3-4-3 ผู้รักษาประตูเป็นเมลดี้เบนาอิดนะครับแนวรับมีกัวเรเม่เฟเรล่าอับเดลโมนาอีมนะครับโบตูรี่แล้วก็ มีทางด้านของบัสไมเยอร์นะครับมิดฟิลด์จะเป็นฟาฮัดโบฟี่นะครับอุซามาเชราอุยนะครับเบนนี่บูบาริกโมฮัมเหม็ดโมฟิสแนวรุกเป็นนอร์ดินอมาราบัตนะครับมีเทมิโคซี่รอชแล้วก็ซามูเอลโอเบงนะครับศูนย์หน้าชาวกาน่า ทีนี้มาดูอัลไออาบูดาบีครับทีมจาก UAE แพ้รวดมา 2 นัดก็ตกรอบไปแล้วมีแพ้ยูเวนตุส 0-5 แล้วก็แพ้แมนซิตี้ 0-6 ยังยิงประตูใครไม่ได้เลยนะครับเกมนี้ก็อยากจะขอยิงได้แล้วก็ขอมีแต้มส่งท้ายนะครับก็จะมาในระบบ 5-3-2 ผู้รักษาประตูเป็นคาริดอีซ่านะครับแนวรับมีเอดิสจาซิสลามีซาลาเบียนะครับมีอามาดูเนียงนะครับมีอับดุลคาริมตาโอเร่ฟาคุนโดซาบาร่ามิดฟิลด์จะเป็นยาเฮียนาเดอร์นะครับปักยองบูโมฮัมเหม็ดอัลบาลูชีนะครับส่วนแนวรุกจะเป็นนัสซิมชาคี กับโซฟิยานราฮิมีนะครับศูนย์หน้าตัวเก่งชาวโมร็อกโกซึ่งก็เจอทีมจากบ้านเกิดของตัวเองในเกมนี้นะครับคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนนะครับวันนี้ คู่นี้ถือว่าก็เป็นฟุตบอลที่ค่อนข้างสูสีนะแต่ถ้าดูกันตามชื่อชั้นแล้วก็เกรดบอลเนี่ยวีดัดจะดูดีกว่าอัลไอเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ผมมองว่า วีดัดนะมีสิทธิ์ที่จะเฉือนวิวเอาชนะไปได้ในท้ายที่สุดผมว่าอย่างแย่แค่เสมอนะสำหรับวีดัดในเกมนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันที่กลุ่ม H นะครับคู่แรก 8 นาฬิกาก็จะเป็นอัลฮิลาลนะครับจากซาอุดิอาระเบียเจอกับปาชูก้าอัลฮิลาลนี่เป็นทีมอันดับ 3 ส่วนปาชูก้านี่เป็นทีมอันดับ 4 ของกลุ่มนี้ อัลฮิลาล2นัดเสมอทั้ง 2 นัดมีเสมอเรอัลมาดริด 1-1 แล้วก็เสมอซาบวก 0-0 เกมนี้ต้องชนะสถานเดียวแล้วลุ้นให้อีกคู่มีผลแพ้ชนะพวกเขาจะเข้ารอบทันทีนะครับแต่ถ้าเสมอหรือแพ้ตกรอบนะครับเงื่อนไขคือต้องชนะไว้ก่อนเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-1-2-3 ผู้รักษาประตูเป็นโบโน่แนวรับมีเจ้าคันเซโลฮัสซันทัมบัตตี้นะครับคาริดูคูริบาลีเลนานโรดี้มิดฟิลด์จะเป็นดูเบนเนเวสนะครับมิเลโควิชซาวิดแนวรุกจะเป็นเมาคอมนะครับซาเลมาดอซาลีหน้าเป้าใช้เป็นมาโกสเลโอดาโด ทีนี้มาดูปาชูก้าจากเม็กซิโกกันบ้างก็แพ้รวด2เกมติดตกรอบเรียบร้อยนะครับมีแพ้ซาบวกไป 1-2 แล้วก็แพ้เรอัลมาดริดไป1-3 เกมนี้ก็ขอชนะเป็นการส่งท้ายถ้าชนะเนี่ยจะจบอันดับ 3 ทันทีนะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-2-3-1 ผู้รักษาประตูเป็นคาร์ลอสโมเรโนแนวรับมีหลุยโรดริเกซนะครับไบอันกอนซาเลสเอดูอาโดโบแมนนะครับแล้วก็เฟเดริโกเปเรล่ามิดฟิลด์ครับจะเป็นอิรัสมอนเทลนะครับอารันบาลติสตาอเล็กซิสโดมิงเกสนะครับออกุสตินปาลาเวซิโนเคเนดีนะครับแล้วก็แนวรุกจะเป็นเซอร์มอนลอนดอนศูนย์หน้าทีมชาติเวเนซุเอลานะก็ต้องบอกว่าเป็นจอมเก่านะครับคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อน วันนี้เนี่ยเจอกันเอาจริงๆคือเงื่อนไขเนี่ยมันให้อัลฮิลาลต้องชนะในเกมนี้เท่านั้นนะแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ง่ายนะครับปาชูก้าก็ไม่หมูนะแต่ที่เจอเนี่ยมันคือเจอของแข็งอย่างเรอัลมาดริดส่วนนัดที่แพ้ซาบวกก็เสียสมาธิไปนะเพราะฉะนั้นคู่นี้ผมมองเป็นเกมคู่ขี้สูสีนะผมชอบปาชูก้านะผมมองว่ามันมีสิทธิ์เสมอถึงพลิกชนะได้เลยแล้วก็คู่นี้น่าจะเป็นเกมเปิดที่สนุกนะแล้วก็น่าจะยิงกันเยอะนะสำหรับอัลฮิลาลกับปาชูก้าผมมองว่าน่าเชียร์ไปที่ยิงกันเยอะเลยแหละสำหรับคู่นี้แล้วผมก็ชอบปาชูก้านะผมมองว่ามีดีพอที่จะไม่แพ้หรือแพ้เต็มที่ก็ไม่ขาดนะไม่เกิน1ประตูนะสำหรับปาชูก้านะครับ ทีนี้มาดูอีกคู่ที่เหลือในกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นเรอัลมาดริดเจอกับซาลบวกนะครับเรอัลมาดริดเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนี้ก็คือกลุ่ม S 2 นัดชนะ 1 เสมอ 1 มี 4 แต้มชนะปาชูก้า 3-1 แล้วก็เสมออัลไอน์มา 1-1 นะครับใน 2 นัดก่อนหน้านี้นัดนี้เงื่อนไขเดียวเลยคือชนะเข้ารอบทันทีนะครับโดยไม่ต้องสนใจอะไรเลยแต่ถ้าเสมอก็ยังคงเข้ารอบนะครับแต่จะเข้าอันดับ 1 หรือ 2 เท่านั้นเองเกมนี้ก็จะไม่มีราอูลเซนซิโอนะครับแนวรับที่ติดโทษแบนจากการโดนใบแดงนะแต่ก็ไม่มีปัญหาครับเพราะตัวผู้เล่นของเรอัลมาดริดเนี่ยมันหมุนเวียนกันได้ก็จะมาในระบบ 4-1-2-3 ผู้รักษาประตูเป็นเตโบกูตัวนะครับแนวรับมีฟานกาเซียดินฮุสเซนนะครับมีอันโตนิโอรูดิเกอร์นะครับเทนอเล็กซานเดอร์อาโนมิดฟิลด์จะเป็นทัชเชแมนี่นะครับมีเฟเดริโกวาเวเดจูดเบลลิงแฮมแนวรุกเป็นอาดากูแรนะครับมีกอนซาโลกาเซียแล้วก็วินิซิอุสจูเนียร์นะครับทีนี้มาดูซาบวกนะครับทีมดังจากออสเตรีย2นัดชนะ1เสมอ1มี4แต้มเท่ากันแต่ประตูได้เสียเป็นรองนะครับเกมนี้ถ้าเสมออาจไม่พอในการเข้ารอบในกรณีที่อัลฮิลาลชนะนะเพราะฉะนั้นตัวเองก็ต้องพึ่งตัวเองต้องชนะไว้ก่อนเป็นดีที่สุดนะครับแต่ถ้าเสมอเนี่ยก็ต้องมานั่งนับลูกได้เสียก็ตอนนี้ มีประตูที่นำ อยู่แค่1ประตูเท่านั้นก็ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะผลงานของซาบวกก็มีชนะปาชูก้า 2-1 เสมออัลฮิลาล 0-0 เกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-4-2 นะครับผู้รักษาประตูเป็นคริสเตียนซาวิเนฟสกี้ แล้วรับมีฟานคลาสิกนะครับจาคอบลัสบุสซันนะครับโจวาเน่อากูนะครับมีสเตฟานไลเนอร์นะครับมิดฟิลด์จะเป็นออสการ์คัวกนะครับมีซัวไมล่าเดียนาเต้แมสบิสทุปนะครับแล้วก็ดเกริสเนเน่แนวรุกจะเป็นคาริมโอนิซิบูครับจับคู่กับเอ็ดมุน ไบดูนะครับสุดหน้าผิวสีการพบกันคู่นี้เจอกันมา2ครั้งครับเรอัลมาดริดชนะรวดล่าสุดเจอกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปีที่ผ่านมาเลยครับเป็นเรอัลมาดริดที่ถล่มไป5-1คู่นี้ ก็ต้องบอกว่าเงื่อนไขของเรอัลมาดริดคือชนะและเข้ารอบทันทีในขณะที่ซาบวกเนี่ยเสมอก็อาจจะยังเสียวๆอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกถ้าซาบวกโดนเนี่ยซาบวกก็ต้องบุกนะคู่นี้ผมมองว่าอย่างหนึ่งที่น่าเชียร์เลยคือยิงกันเยอะแน่ๆและทีมที่น่าเชียร์ก็คือเรอัลมาดริดครับนัดที่แล้วเนี่ยเหลือ10ตัวยังกดบาซูก้ามาทั้ง 3-1 เกมรุกดุดันมากแต่เกมรับก็พร้อมเสียเหมือนกันคู่นี้ก็จะยิงกันเยอะนะแต่ว่าถ้าชอบเป็นทีมเนี่ยผมก็ยังชอบเรอัลมาดริดผมมองว่าสถิติมันค่อนข้างข่มแล้วฝีเท้าก็เหนือกว่าชัดเจนนะครับ ทีนี้มาปิดท้ายกันที่ 18:35 น.จะเป็นไชนีสซูเปอร์ลีกนะเซี่ยงไฮ้พอร์ตทีมอันดับ 4 เจอกับต้าเหลียนยิงโบครับทีมอันดับที่ 11 เซี่ยงไฮ้พอร์ตเจ้าบ้าน 14 นัดชนะ 4 เสมอ4ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 2 มี 28 แต้มครับช่วงหลังผลงานดีไม่แพ้ใครในลีกมา 5 เกมติด 5 เกมนั้นคือชนะ 3 เสมอ 2 แต่ในบอลถ้วย FA ครับเกมล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านแพ้ให้คู่ปรับตลอดกาลอย่างเซี่ยงไฮ้เซินหัวไป 2-3 นะครับก็ตกรอบไปเกมนี้จะมาในระบบ 4-1-4-1 ผู้รักษาประตูเป็นยานจุนหลิงนะครับแนวรับมีวังเชนชาวอุมิจานยูซูฟนะครับไทอัสเบลนิ่งหลีชวนมิดฟิลด์จะเป็นมาเตอุสจุซ่าหลีเชนเชียนนะครับคัวจินเว่ยนะครับมาเตอุสวีเตากาเบียลซิโยแล้วก็หน้าเป้าเป็นเลโอนาร์โดแนวรุกชาวบราซิลนะครับ ทีนี้มาดูทีมเยือนอย่างต้าเหลียนยิงโบนะครับ14 นัดชนะ 4 เสมอ 5 แพ้ 5 มี 17 แต้ม 5 เกมหลังชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 1 ล่าสุดใน FA ครับของจีนก็เปิดบ้านแพ้ปักกิ่งกัวอันไป 1-2 นะครับเกมนี้ก็จะมาในระบบ 4-3-3 ผู้รักษาประตูเป็นฮวงชีเห่านะครับ แนวรับมีเกาไฮชิงนะครับมีจินเปงเชียงลูซัวยี่มิดฟิลด์จะเป็นหลิวซูเลินนะครับมี เดี๋ยวจินเทาเหมาเวยเฉียนะครับแนวรุกจะเป็นซากาเลียรันยัสนะครับมีซูเปงยูแล้วก็อีกคนหนึ่งจะเป็นเซปาร์ตมาเลเล่ศูนย์หน้าผิวสีชาวสวิตเซอร์แลนด์ตัวนี้นี่เคยเล่นกับเซี่ยงไฮ้เซินหัวมาก็ถือว่าเจอคู่ปรับเก่านะครับสถิติคู่นี้ไม่เคยพบกันมาก่อนเพราะว่าต้าเหลียงยิงโบเนี่ยเพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะครับวันนี้ผมมองว่าเซี่ยงไฮ้พอร์ตแม้นัดล่าสุดจะตกรอบ FA ครับมาแต่นัดนี้เล่นในบ้านได้เปรียบมากๆนะครับผมมองว่าจะยิงชนะขาดได้ไม่ยากนะสำหรับเซี่ยงไฮ้พอร์ตในเกมนี้นะครับ สรุปวันนี้ครับ FIFA World Cup ก็เชียร์ไปที่คู่แรกน่าเชียร์ไปที่ยูเวนตุสนะครับคู่ที่ 2 ผมชอบวีดัต คู่ที่3เนี่ยชอบปาชูก้านะครับ ส่วนคู่ที่4เนี่ยชอบเรอัลมาดริดนะครับส่วนไชนีสซูเปอร์ลีกปิดท้ายชอบเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับนี่ก็คือทั้งหมดของวันนี้ครับท่านไหนที่ต้องการทัศนะเพิ่มเติมหรือว่าต้องการพูดคุยในเรื่องของฟุตบอลเพิ่มเติมก็สามารถ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกันได้ที่ไลน์แอดของเรานะครับ @thai33 เป็นภาษาอังกฤษมีแอทนำหน้า @thai33 เป็นภาษาอังกฤษครับ